รั่วเลย ผมรั่วเลยว่ะ
Choose your lane.
ถึงตาคุณแบนแล้ว
เหี้ย เกือบไม่ได้แบน มันจะเหม่อไอ้สัส
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ตัวอะไรเดี๋ยว
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตาคุณเลือกแล้ว เหลืออีก10 วินาที
จะเบสเดียวเนี้ยผมลงนะ เมื่อไหร่มันจะเสร็จนะ ฝึกฝนต้นนะ
You are on the red team.
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ท่านคือคนที่พิเศษ
Trò chơi này chỉ có hai loại người,
ที่สุดของข้า
loại người thứ nhất và loại người thứ hai.
นี่เขาปั๊มเลยว่ะ ปั๊มแครี่
คิดถึงกลิ่นอายของแม่จังเลย
First blood.
เป็นไปก่อนก็ดี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขอกอดหน่อย อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
นี่มันตัวโกงเลย
กำลังไป
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
กลิ่นอายของแม่จังเลย เจ้าซ่อนนะเดี๋ยวข้าหา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ขอกอดหน่อย
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ข้างบน แดง
Dragon and Slayer have appeared.
Enemy double kill.
ไม่ต้องตกใจ
You have defeated an enemy.
สวย
ขอกอดหน่อย กำลังไปหานะ
โอ้
Dragon
ไอ้เชี่ ยโดนตีมีดตดไอ้
You have been defeated. An ally has been defeated.
แบบทีมเราทำไมต้องเจอตัวโกงตลอดเลย
รวมกันเราอยู่ แกคิดจะไปไหน
แกงแจกคือแกก็ดึง ที่ไหนที่ต่างๆรวมทำไมเนี่ย
อันไหนตัวจริงกันนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เจ้าซ่อนนะเดี๋ยวข้าหา ย่า แกคิดจะไปไหน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ข้างบนโดนอีกแล้วเนี่ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been
เฮ้ย
โหดเกิน
defeated. An ally has been defeated.
มึงเล่นลึกขนาดนี้เลยเหรอ
Enemy double kill.
โอ้โหมึงมีตีมี่มึงก็เล่นสบายขนาดนี้เลยเหรอ
กำลังไปหานะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืม
Enemy ultimate.
โอ้ยใครไม่แบนตีมี่วะไอ้เหี้ย
Enemy double kill.
โอ้
Slayer has been
ไม่แบนแจ็ควะ
ได้อะไรก็ต้องได้
Your tower has been destroyed.
เอาเหี้ยอะไรไปสู้เขาเนี่ย
กำลังป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เจ้าซ่อนนะ
แล้วลงกูเป็นหิน
ข้าหา
มึงเวอร์เกินไปแล้วนะไอ้เหี้ย เฮ้ยแต่มันไอ้เนี่ยมันหมดแล้วนี่
อันไหนตัวจริงกันนะ
An enemy has been defeated.
โอ้โหตีมันดีไอ้เหี้ยหิน โอ้โห
Enemy bloodbath.
ตัวไม่โคตรไหลประโยชน์
Shut down.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไอ้นี่หนีวะเลย คอยนะรอเลยนะ
Đúng là khỏi tỉnh luôn.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตัง ช่วยตีมันตายละ
ปรับตัวกำลังไปหา
Enemy onslaught.
อยากให้ตายก็มึงก็ตายไปเถอะ ว่า
Your tower has been destroyed.
แกคิดจะไปไหน
ปล่อยไอ้เนี่ยอย่าฝืนนี่
ไม่ต้องตกใจ บ๊ายบาย
ช่วยดิจะหนีไปไหนหมดอ่ะไอ้เนี่ยหนีทำไมอ่ะอู้
รอกรอ
พี่จี๊ดก็ช่วยดิมันหมดแล้ว
จะไม่เร็ว ให้เป็นชิ้นๆ
พอเลยนะครับ โอ้เป็ดแข็งแกร่ง
An ally has been defeated.
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
ตัวปิดคาเฟ่ก็ไม่มี ตาเนี่ย
Your tower has been destroyed.
เจ้า ซ่อน ข้า
Enemy double kill!
ขอโทษด้วย
Your tower has been destroyed.
โจมตี
นี่มาจบนี่มาจบ
รอส ฝากดูแลป้อมด้วย
คอมแบบเนี่ยเยี่ยมโคตรเบื่อเลย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Dragon has been defeated.
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อ
ฝากดูแลป้อมด้วย
มันน่าเกลียดเกินเว้ย
จากนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
แต่นี่ไม่ได้เล่นกับคนนะเว้ย
กำลังไปหา
ยกสวยเอออย่างนี้ดีวะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Enemy ultimate.
ก็ตามนั้นแหละไอ้เหี้ยไม่ได้ช่วยเหี้ยเลย
Enemy double kill. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
ไม่ไหวครับ อันเนี้ยมันเกินว่ะ
Your tower has been destroyed.
กี่โมงเนี่ยกี่โมงละ ครับเละเละ
Enemy
เละจริงครับ
บ้าน
bloodbath.
ตอนนี้
ของเรากำลังถูกโจมตี
เจ้าซ่อน
Enemy double kill.
ไม่ต้องตกใจ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Shut down. An ally has been defeated. Enemy double kill.
อันไหนตัวจริงนะ
Shut down.
นี่นะครับก็จำไว้จริงๆปล่อยไอ้นี่มันรุด
กำลังไปหานะ
Has been defeated.
ยังไม่จบแค่นี้หรอก เฮ้ย
Shut down. Double kill.
ไม่อย่าปล่อยคาเฟ่มันหลุดดิไม่ใช่คาเฟ่เหี้ยตีมี่
ขอกอดหน่อย No, no, no.
เหมือนมีโอกาสพลิกเกมอยู่ตอนนี้
เจ้าซ่อน
ต้องฆ่าไอ้คาเฟ่ให้ได้เว้ย
Dragon and Slayer have evolved.
ที่กูปาของ
Super creep ถอยส่งออกไปแล้ว
โอ้เนี่ยจบแล้วจะจบมาจบมาจบไปยิ้มมาจบมึงมาจบนะ
Shut down. An ally has been defeated.
มึงมาจบเลย นะไอ้เหี้ย ไอ้เวอร์เกินไอ้เหี้ยใครจะเอาลงเนี่ยถามจริงเหรอไอ้เหี้ย เฮ้ยแต่ตีมี่จะตายแล้ว ถ้าตีมี่ กระทืบมันดิกระทืบมันดิเออผีผลักมัน เออ
An ally has been defeated.
พี่เจก็ไม่จ่าย damage อะไรเลยเนี่ยโอ้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ตายอ่ะ
An ally has been defeated.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตีแตกหมดแล้ว super creep จะถูก ปล่อยมายังเลน
Your tower has been destroyed.
กลาง
มีกระจกไหมมีกระจกไม่เหี้ย
ขอกอดหน่อย
วะ เวอร์เกิน ว้าววันนี้นอนไหม ใช่ใช่ คนละชั้นว่ะ อ๋อไม่เสียดาวดี โอเค เขาไม่ไอ้แค่ที่มันไม่ชอบแบรนด์ดีมี่เออ เออทำไมไม่แบรนด์ดีมี่กันวะ ไปอ้อยละ อะไร ทำไมมันเป็นรูปพี่เจษทำไมเป็นอย่างนั้นวะ อะไรเนี่ยเกมแม่งบั๊กเลยเหรอ คาเฟ่เขาเวอร์เกินไปอ่ะเหี้ย เห็นแก้วแรออกไหม ไม่ออกทั้งลูกเลยเหรอ ไปเปิดสกินเทวนาถออก ไม่สุ่มแพ้หรอก อืม เวอร์ นะโม ได้ นี่วะ มาอย่างนี้ก็ได้อยู่ดีวะโอ้ โหได้อันเดียว มาสกินมาสกินมา ได้ ได้อ้อยเลยว่ะ ตังค์ไม่พอเนี่ย คือเนี่ยเกินมาบาทหนึ่ง นี่เหลือตังบาทเดียว แล้วสู ไม่มี ไม่ช้าหรอก พอเลนก็มาเยอะ เงียบบัตร นี่ แย่เลย ลืมแล้ว
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
ช่วยด้วย
First blood.
คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง
วิ่งมาแล้ว
ฉีกให้เป็นชิ้นๆย่าฮะเอาละไปกันเลย เจ๋ง
มึงอัดคลิปยังไงเดี๋ยว